ข้อเสียของคนไม่มีเงินหลังเกษียณ ต้องกู้หนี้ยืมสินตอนแก่ คุณเคยจินตนาการถึงชีวิตหลังเกษียณของตัวเองไหม หลายคนอาจฝันถึงเช้าวันหนึ่ง ที่ได้ตื่นมาโดยไม่ต้องรีบไปทำงาน ได้จิบกาแฟอุ่นๆหน้าบ้าน ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกหลาน หรือได้ไปเที่ยวที่ที่อยากไป โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป แต่ความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นคือสำหรับคนจำนวนมาก วัยเกษียณไม่ได้เป็นเหมือนฝันเลยสักนิด เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ หากแต่ต้องกู้หนี้ยืมสินเพียงเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ใช่แล้ว คุณอ่านไม่ผิด ตอนแก่ก็ยังต้องกู้เงิน บางคนกู้เพื่อจ่ายค่ายา บางคนกู้เพื่อจ่ายค่าไฟ บางคนกู้เพื่อซื้อข้าวประทังชีวิต และบางคนต้องยืมเงินลูกหลานทางน้ำตา เพราะไม่เหลืออะไรเลยจากชีวิตที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น แต่มันคือชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้า หากวันนี้เรายังใช้ชีวิตแบบไม่คิดถึงอนาคต ความจริงคือ ไม่มีเงินในวัยทำงานแค่ทำให้เราใช้ชีวิตลำบาก แต่ไม่มีเงินในวัยเกษียณมันคือ การไม่มีทางเลือก ไม่มีแรงกาย ไม่มีรายได้ ไม่มีโอกาสแก้ตัว และที่เจ็บที่สุดคือ ไม่มีศักดิ์ศรีพอจะพึ่งพาตัวเองได้อีกแล้ว สิ่งที่ตามมาคือการต้องกู้ ต้องยืม ต้องเป็นหนี้ในช่วงชีวิตที่ควรได้พักผ่อนที่สุด คลิปนี้จะพาคุณไปเห็นความจริงอันโหดร้ายของชีวิตหลังเกษียณที่ไม่มีเงิน ว่ามันไม่ได้แค่ลำบาก แต่มันเจ็บถึงใจและเสียทุกอย่าง ตั้งแต่ศักดิ์ศรี ความสุข ไปจนถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ถ้าคุณไม่อยากให้ตัวเองต้องเป็นคนแก่ที่ยังต้องยืมเงินอยู่ จงดูคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้อาจเปลี่ยนชีวิตในบั้นปลายไปตลอดกาล
1. ไม่มีเงินหลังเกษียณ ชีวิตไม่ได้แค่จน แต่มันติดหนี้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าไม่มีเงินหลังเกษียณ คือแค่ต้องประหยัด ต้องอดทน หรือใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ไม่มีเงินในวัยที่ไม่มีรายได้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันหมายถึงไม่มีทางเลือก และสุดท้ายอาจต้องกู้หนี้ยืมสิน เพียงเพื่อให้มีชีวิตต่อไป นี่คือความจริงที่โหดร้าย และเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุจำนวนมากในปัจจุบัน ลองจินตนาการดู เมื่อคุณอายุ 65 ปี รายได้ประจำจากเงินเดือนหายไป เงินเก็บที่คิดว่าเพียงพอ กลับไม่ถึง 6 เดือน เงินบำนาญที่ได้รับต่อเดือน ก็ไม่พอกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นทุกปี แถมยังมีค่าใช้จ่ายใหม่ๆ อย่างค่ายา ค่ารักษา และค่าดูแลสุขภาพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรายได้ไม่มี แต่รายจ่ายยังอยู่ ทางเดียวที่เหลือคือการกู้เงิน ซึ่งอาจมาจากธนาคาร เพื่อน ญาติ หรือแม้แต่เงินกู้นอกระบบ การกู้หนี้ในวัยทำงานอาจยังมีโอกาสใช้คืน เพราะยังมีแรงทำงาน ยังมีเวลาเก็บเงิน แต่ในวัยเกษียณ โอกาสนั้นแทบไม่มี เหลือเพียงภาระที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน บางคนต้องเอาบ้านที่อยู่มาทั้งชีวิตไปค้ำประกัน บางคนต้องขายทรัพย์สินที่ตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกหลาน บางคนต้องพึ่งพาเงินลูกหลานทุกบาททุกสตางค์เพื่อใช้หนี้ที่ตัวเองสร้างขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อไม่มีรายได้หนี้จะไม่หยุดเพิ่มขึ้น มันจะสะสมกลายเป็นดอกเบี้ย กลายเป็นภาระ และกลายเป็นกับดักที่ไม่มีวันหลุดพ้น นี่แหละคือความจริงของการไม่มีเงินหลังเกษียณ มันไม่ได้จบแค่ไม่มีใช้ แต่มันอาจเริ่มต้นหนี้สินก้อนใหม่ ในวัยที่ควรได้พักผ่อนที่สุดของชีวิต
2. ศักดิ์ศรีที่หายไป จากผู้ให้กลายเป็นผู้ขอ ในช่วงวัยทำงาน เราอาจเคยเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง เคยส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือน เคยเลี้ยงลูกให้ได้เรียนหนังสือ เคยเป็นเสาหลักให้ครอบครัวพึ่งพา แต่เมื่อถึงวัยเกษียณแล้วไม่มีเงิน สิ่งเหล่านั้นสามารถพลิกกลับได้ในพริบตา จากที่เคยเป็นผู้ให้ เราอาจต้องกลายเป็นผู้ขอโดยไม่ตั้งใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำร้ายศักดิ์ศรีมากกว่าคำว่าจน ลองนึกภาพคนวัย 70 ที่ต้องโทรหาลูกเพื่อขอยืมเงินค่ารักษา ต้องหยิบยืมเพื่อนบ้านเพื่อซื้อยา หรือยืนต่อคิวขอเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละไม่กี่ร้อยบาท ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยทำงานหนักเพื่อสร้างครอบครัวมาแล้ว ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความลำบากทางการเงิน แต่มันคือความอาย ความรู้สึกด้อยค่า และความเสียศักดิ์ศรีอย่างที่สุด หลายคนเลือกที่จะไม่พูด ไม่บอกใคร เพราะไม่อยากเป็นภาระ หลายคนเลือกที่จะอดแทนป่วย เพราะไม่กล้าขอความช่วยเหลือ และหลายคนร้องไห้เงียบๆ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พึ่งให้คนทั้งบ้าน ศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่เงินไม่อาจซื้อได้ แต่ความจริงก็คือ ไม่มีเงินสามารถพรากมันไปจากเราได้อย่างง่ายดาย เมื่อไม่มีเงิน เราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้ชีวิตอย่างไง ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง และบางครั้งไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ด้วยซ้ำนี่คือเหตุผลที่หลายคนพูดว่า เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ในวัยเกษียณ มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังมีคุณค่า และถ้าไม่อยากให้ศักดิ์ศรีต้องหล่นหายไปในบั้นปลาย เราต้องเริ่มสร้างความมั่นคงนั้นตั้งแต่วันนี้
3. ความสัมพันธ์ที่สั่นคลอน หนี้สินทำให้ครอบครัวเปลี่ยนไป
อีกหนึ่งผลกระทบที่รุนแรงที่สุดของการไม่มีเงินในวัยเกษียณคือ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ในวันที่เรายังหาเงินได้ ทุกคนอาจมองว่าเราเป็นที่พึ่ง เป็นคนที่น่าเคารพ แต่เมื่อถึงวันที่ไม่มีเงิน ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อความอยู่รอด ความรู้สึกนั้นอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นอาจกลายเป็นความห่างเหิน และความรักที่เคยแน่นแฟ้น อาจถูกแทนที่ด้วยความกดดัน และความไม่เข้าใจ บางครั้ง ลูกหลานอาจเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนเดิม จากที่เคยเรียกด้วยความเคารพ กลับกลายเป็นคำพูดที่แฝงไปด้วยความเหนื่อยใจ บางคนอาจเริ่มหลีกเลี่ยงการกลับบ้าน เพราะกลัวว่าจะถูกขอยืมเงิน บางครอบครัวเกิดความขัดแย้ง เพราะลูกต้องเอาเงินที่ควรใช้สร้างอนาคต มาจ่ายหนี้แทนพ่อแม่ และที่เจ็บที่สุดคือ บางครั้งลูกหลานเริ่มรู้สึกว่า เราเป็นภาระมากกว่าคนที่ควรได้รับความรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความไม่รักกัน แต่มันคือผลกระทบจากหนี้ที่แทรกซึมเข้าไปในทุกความสัมพันธ์ หนี้ไม่ได้ทำลายแค่ฐานะการเงิน แต่มันกัดกร่อนความไว้ใจ ความอบอุ่น และความเคารพซึ่งกันและกันอย่างช้าๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์อาจไม่เหมือนเดิมอีกเลย ความเงียบแทนที่การพูดคุย ความระแวง แทนที่ความห่วงใย และน้ำตาแทนที่รอยยิ้ม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะไม่มีใครรักกัน แต่เพราะเงินกลายเป็นตัวกำหนดทุกสิ่ง หากไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกเพราะภาระที่เราสร้างขึ้นเอง เราต้องเริ่มจัดการการเงินตั้งแต่ตอนที่ยังมีโอกาส ไม่ใช่รอจนถึงวันที่สายเกินไป
4. สุขภาพที่แย่ลงเพราะความเครียดทางการเงิน หลายคนอาจคิดว่าหนี้ส่งผลแค่กับกระเป๋าสตางค์เท่านั้น แต่ความจริงแล้วมันส่งผลลึกไปถึงสุขภาพกายและใจ โดยเฉพาะในวัยเกษียณที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อไม่มีเงินใช้ ต้องกู้หนี้ยืมสิน ความเครียดที่เกิดขึ้นจะค่อยๆกัดกินชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว และนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมผู้สูงอายุจำนวนมาก สุขภาพทรุดโทรมเร็วเกินวัย ความเครียดจากภาระหนี้ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังมากขึ้น ไม่ใช่เพียงเท่านั้น จิตใจก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน หลายคนเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง หมดกำลังใจ และนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว
ชีวิตในแต่ละวันกลายเป็นความกังวล ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็คิดว่าจะหาเงินจากไหนมาจ่ายหนี้ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังขึ้น ก็กลัวว่าจะเป็นเจ้าหนี้โทรมา ทุกครั้งที่ต้องไปโรงพยาบาล ก็กลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา ความเครียดเหล่านี้สะสมจนทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าเศร้าคือ แทนที่วัยเกษียณจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ดูแลสุขภาพ กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เราต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่ออยู่รอดจากปัญหาการเงิน และบางครั้งเงินที่ควรเก็บไว้ใช้รักษาตัวเอง ก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้แทน สุขภาพจึงยิ่งทรุดโทรมลงไปอีก หนี้ในวัยชราไม่เพียงทำให้เราลำบากทางการเงินเท่านั้น แต่ยังทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนแอเร็วกว่าที่ควร หากไม่อยากให้ชีวิตบั้นปลายต้องต่อสู้กับโรคภัยเพราะความเครียดเรื่องเงิน เราต้องเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพที่ดีในอนาคตขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทางการเงินในวันนี้เช่นกัน
5. โอกาสที่หายไป ไม่กล้าฝัน เพราะติดหนี้ เมื่อไม่มีเงินในวัยเกษียณ เราไม่ได้สูญเสียแค่ความมั่นคงทางการเงินเท่านั้น แต่เรายังสูญเสียโอกาสที่ควรจะได้ใช้ชีวิตตามใจฝันอย่างสงบสุขไปด้วย หลายคนวาดภาพไว้ว่า เมื่อเกษียณจะได้ปลูกต้นไม้ทำสวน เปิดร้านเล็กๆ เดินทางไปเที่ยว หรือใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่รัก แต่เมื่อความจริงคือ เราต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อความอยู่รอด ความฝันเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงเรื่องที่ไม่มีวันเกิดขึ้น หนี้สินทำให้จิตใจคนเราหดเล็กลง จากที่เคยกล้าคิด กล้าทำ กล้าลองอะไรใหม่ๆ ก็กลับกลายเป็นไม่กล้าขยับ เพราะทุกอย่างต้องผ่านความคิดเรื่องเงินก่อนเสมอ อยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ ก็กลัวไม่มีทุน อยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ก็กลัวไม่มีเงินสำรอง อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็กลัวว่าจะกระทบกับการจ่ายหนี้ ความฝันจึงค่อยๆ ถูกพับเก็บ และถูกแทนที่ด้วยความกังวล ชีวิตในวัยเกษียณจึงกลายเป็นเพียงการเอาตัวรอด มากกว่าการใช้ชีวิต ทุกวันคือการคิดว่าจะจ่ายหนี้ยังไง จะยืมใครดี หรือจะขายอะไรเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย เมื่อชีวิตวนอยู่ในวงจรนี้นานเข้า เราก็จะลืมไปว่า ครั้งหนึ่งเคยมีความฝัน และลืมไปว่า ชีวิตยังมีสิ่งที่ดีกว่าการหนีหนี้รออยู่ สิ่งที่น่าเสียดายคือ โอกาสในวัยเกษียณไม่ได้มีบ่อยๆ เพราะสุขภาพ ร่างกาย และเวลาที่เหลืออยู่มีจำกัด หากต้องเสียมันไปเพราะหนี้สิน นั่นคือราคาที่แพงที่สุดที่คนไม่มีเงินต้องจ่าย ดังนั้น ถ้าอยากให้บั้นปลายชีวิตยังเต็มไปด้วยความหวังและความสุข เราต้องเริ่มเตรียมตัวทางการเงินตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่หนี้จะพรากทั้งโอกาสและความฝันไปจากเรา 6. วงจรหนี้ไม่มีวันจบ ถ้าไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ หนี้สินในวัยเกษียณไม่ใช่ปัญหาที่จะจบลงง่ายๆ เพราะไม่มีรายได้ประจำ การกู้เงินหนึ่งครั้งมักจะนำไปสู่การกู้ครั้งต่อๆไป จนกลายเป็นวงจรหนี้ที่ยากจะหลุดพ้น ตัวอย่างที่เห็นบ่อยคือ เดือนนี้กู้มาเพื่อจ่ายค่ารักษา เดือนหน้ากู้มาเพื่อใช้หนี้เดือนก่อน เดือนถัดไปกู้มาเพื่อซื้อของจำเป็น และวนเวียนซ้ำไปไม่สิ้นสุด สิ่งที่น่ากลัวคือหนี้จะไม่หยุดเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่วันเดียว หากไม่มีการวางแผนทางการเงินที่ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น ดอกเบี้ยที่สะสมจะยิ่งทำให้ภาระหนักขึ้น บางคนเริ่มจากหนี้หลักหมื่น กลายเป็นหลักแสนในไม่กี่ปี และบางคนเสียชีวิตไปทั้งที่ยังมีหนี้ค้างอยู่ ทรัพย์สินที่ตั้งใจจะทิ้งไว้ให้ลูกหลาน อาจต้องถูกขายทอดตลาดเพื่อนำไปใช้หนี้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ควรเป็นมรดกก็กลายเป็นภาระให้คนรุ่นหลังต้องแบกรับแทน วงจรนี้เกิดขึ้นเพราะเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่ช่วงที่ยังมีโอกาส ในวัยทำงาน หลายคนใช้เงินโดยไม่คิดถึงอนาคต ใช้ทุกบาททุกสตางค์ไปจับความสบายระยะสั้น และผลที่ตามมาคือ ความลำบากระยะยาวในวัยที่ไม่มีแรงจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ข่าวดีก็คือ วงจรนี้หยุดได้ ถ้าเราเริ่มต้นวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ การออมเงิน การควบคุมรายจ่าย และการเรียนรู้เรื่องการลงทุนยังเริ่มต้นได้เสมอ ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะไม่ต้องเป็นหนี้ตอนแก่ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เพราะท้ายที่สุดแล้วหนี้สินในวัยชราไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่เราทำในวันนี้ ถ้าไม่อยากอยู่ในวงจรนี้ทั้งชีวิต ก็ถึงเวลาที่จะต้องลงมือเปลี่ยนแปลงทันที ข้อคิด ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณลำบาก ไม่ใช่แค่เงินไม่พอ แต่คือไม่เคยคิดว่ามันจะไม่พอ หลายคนใช้ชีวิตอย่างประมาท คิดว่าเดี๋ยวค่อยออม คิดว่ายังมีเวลา คิดว่าลูกหลานจะดูแล แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ความจริงก็พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตเราได้ นอกจากตัวเราเอง และถ้าเราไม่วางแผนตั้งแต่วันนี้ บั้นปลายชีวิตอาจเต็มไปด้วยหนี้สิน ความอาย และความเสียใจที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ การกู้หนี้ยืมสินด้วยวัยชราไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันไม่ได้ทำลายแค่ฐานะทางการเงิน แต่มันพรากศักดิ์ศรี ความสัมพันธ์ โอกาส และสุขภาพไปพร้อมกัน ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือ มันทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของอดีตที่เราเลือกเอง โดยไม่รู้ตัว
หากวันนี้เรายังเลือกความสุขระยะสั้น ยังไม่สนใจเรื่องการออม ยังผลัดวันไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราอาจต้องใช้ชีวิตในแบบที่ไม่อยากใช้ แต่ข่าวดีก็คือ ทุกอย่างยังเริ่มใหม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐี ถึงจะมีชีวิตบั้นปลายที่มั่นคง เพียงแค่เริ่มออมให้เป็น ใช้จ่ายอย่างมีสติ วางแผนการเงินระยะยาว และเรียนรู้วิธีสร้างรายได้เสริม แม้เพียงเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ ก็สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ เพราะสุดท้าย เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ในวัยที่ไม่มีรายได้ มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังมีสิทธิ์เลือกชีวิตได้เอง หากคลิปนี้เตือนใจคุณได้แม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพราะที่นี่เราจะไม่ให้คุณต้องเดินไปสู่บั้นปลายที่เต็มไปด้วยหนี้สินเพียงลำพัง เราจะเดินไปด้วยกัน เพื่อสร้างชีวิตหลังเกษียณที่คุณภาคภูมิใจได้จริง